ณตอนนี้ผมมาถึงถิ่นของเขา อยากให้เขาได้โอกาสแก้มือ และผมจะน็อกเขาเป็นครั้งที่สอง ก็ถือว่าเป็นการกางรายการออกมาถือว่าเป็นสุดเซอร์ไพรส์เลยทีเดียวครับสำหรับคู่ของเสือแบล็กกับเคียมรันครับ เนื่องจากเคียมรันเองครับมีรายการชกกับทางด้านกุหลาบดำแต่ทางด้านกุหลาบดำมีอาการบาดเจ็บในอาทิตย์นี้ เลยจำเป็นต้องถอนชกกระทันหันครับ และหลังจากนั้นเองครับทาง ONE Championship ก็ไม่รีรอช้าครับในการกางรายการใหม่ออกมาครับทางด้านเคียมรันกับเสือแบล็กซึ่งทั้งสองคนเองครับจะได้เจอกันในศึกวันที่ 28 มิถุนายนโอ้โหเป็นศึกใหญ่เลยเดียวสำหรับศึก ONE 168 ครับก็ถือว่าคู่นี้ครับเคยเจอกันมาแล้วครับนอกศึกสังเวียน ONE ครับและเป็นทางด้านเคียมรันนาบติที่เป็นฝ่ายจัดการน็อกเอาท์ทางด้านเสือแบล็กไปได้เพียง 26 วินาทีเรียกว่าไวจริงๆครับสำหรับศึกนั้น ซึ่งศึกสำหรับวันนั้นเองครับเสือแบล็กเองครับก็น่าจะฝังใจแค้นมาตลอดแหละครับสำหรับการเจอกับเคียมรันในครั้งนั้น ก็อยากจะมีโอกาสได้แก้มือได้ล้างตาครับอย่างน้อยๆมีโอกาสสักครั้งก็ยังดีครับสำหรับการล้างตาไฟนี้ก็มาถึงแล้วครับเรียกได้ว่าเป็นไฟที่หลายคนเองรอคอยรอชมเลยทีเดียว ถือว่ายกให้เป็นคู่ในฝันเลยก็ว่าได้สำหรับคู่มวยคู่นี้ครับซึ่งก่อนหน้านั้นเองครับทางด้านเคียมรันนาบติก็ได้ให้สัมภาษณ์กับ ONE Championship ครับเกี่ยวกับประเด็นของเสือแบล็กเดี๋ยวเราลองไปฟังความพูดของเคียมรันครับว่าจะพูดบทสัมภาษณ์ไว้อย่างไรให้กับเสือแบล็กบ้างครับ ผมอยากให้โอกาสเสือแบล็กทอพราน 49 ได้ล้างตากับผม เพราะปีก่อนเขาไปชกที่บ้านของผม เขาโดนผมน็อกด้วยเวลาเพียงแค่ 21 วินาทีของยกแรกเท่านั้น แต่ตอนนี้ผมมาถึงถิ่นของเขา อยากให้เขาได้รับโอกาสในการแก้มือ และผมจะน็อกเขาเป็นครั้งที่สองครับ ซึ่งในเมื่อปีก่อนนะครับเคียมรันนาบติเคยเสยเข่าเข้ายอดหน้าของเสือแบล็คครับแล้วก็ตามด้วยหมัดซ้ายซัดเสือแบล็คน็อกคาเวทีไปในยกที่ 1 ด้วยเวลาเพียงแค่ 21 วินาทีเท่านั้นครับเรียกได้ว่าไวเหลือเกินครับสำหรับไฟนั้นเองครับแทบไม่ได้กระพริบตามองดูมันอาจจะเหมือนไม่โดนนะครับแต่ไปรีดูโอ้โหเต็มๆเลยครับอาวุธของแกนี่เร็วจริงๆสมแล้วครับไฟที่มาเปิดตัวในศึกวันลุมพินีครับ2ไฟล่าสุดไม่ว่าจะเป็นจ่าพงศิริหรือว่าทางด้านอวตารเองครับยังโดนจัดการมาแล้วด้วยความเร็วของเขานี่แหละครับก็ถือว่าทางด้านเคียมรันเองครับก็มีใจที่แน่วแน่ครับในการเปิดโอกาสให้ทางด้านเสือแบล็กได้ล้างตาอีกครั้งครับซึ่งเสือแบล็กเองนะตอนนี้ครับไปอยู่ใน ONE ใหญ่เซ็นสัญญา ONE ใหญ่แล้วครับแต่ทางด้านเคียมรันเองยังไม่ได้เซ็นสัญญา ONE ใหญ่ครับแต่การโคจรมาเจอกันครั้งนี้มันยิ่งใหญ่ยิ่งครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 68 ซึ่งไฟต์นี้ครับก็ต้องมารอดูครับ เพราะว่าทางด้านเคียมรันเองก็มั่นอกมั่นใจเหลือเกินในการที่จะน็อกเสือแบล็กอีกครั้ง ในการเปิดโอกาสให้ล้างตาครั้งนี้ครับ ซึ่งทางด้านเสือแบล็กเองครับก็คงต้องเตรียมอาวุธหนักครับ เพื่อมาจัดการทางด้านเคียมรันครับ หยุดความเร็วของเขาให้ได้ทุกอย่างก็น่าจะจบลงครับ แต่ไฟต์นี้ครับก็ถือว่าเป็นไฟต์ที่กดดันสำหรับเสือแบล็กครับ เพราะว่าเสือแบล็กเคยพลาดท่าให้กับทางด้านเคียมรันมาแล้วครับ แต่อย่างไรก็ตามครับเลือดนักสู้ได้โอกาสแล้วมีรายการขึ้นชกแล้ว ก็น่าจะทำให้ออกมาให้ดีสุดๆครับสำหรับทั้งคู่เอง และนี่ครับก็ถือว่าเป็นคู่มวยอีกคู่สำหรับปีนี้เรียกได้ว่าเป็นสุดยอดแห่งศึกใหญ่เลยครับสำหรับศึก ONE ลุมพินีที่ 68 ผลสรุปจะออกมาเป็นอย่างไร เคียมรันนาบติจะจัดการน็อกเอาท์ตามที่เขาบอกไว้หรือเปล่า ว่าจะจัดน็อกเอาท์ทางด้านเสือแบล็กอีกครั้งหนึ่ง หรือจะเป็นทางด้านเสือแบล็กที่ล้างแค้นที่ฝังใจมาอย่างยาวนานครับ วันนี้เวลาหมดหมดเวลาแอดมินขอตัวลาไปก่อน แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับ